สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม พบกับผมคำตามูลมณี ในเช้าของวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้นิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆนะครับผม เกี่ยวกับการแพ็คไข่หอยปังนะครับ ส่งลูกค้านะครับผม มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับผม อุปกรณ์อันแรกคือกล่อง กล่องพัสดุหรือลังพัสดุนะครับผม สอง เศษหญ้าเศษฟางนะครับ เศษหญ้าเศษฟาง นะครับ เอาไว้รองกันกระแทกนะครับผม ตอนนี้เศษ เศษ เศษฟางนะครับ เศษฟางของผมหมดนะครับ ผมใช้เป็น ทางมะพร้าวนะครับผม ทางมะพร้าวก็ผมอยากให้เพื่อนๆขยี้ก่อนนะครับ ขยี้ให้มันนุ่มก่อนนะครับผม อันแรกคือ กล่องพัสดุ สอง เศษหญ้าเศษฟางข้าวนะครับผม สาม แผ่นรองกันกระแทกนะครับ แผ่นรองกันกระแทก แผ่นรองกันกระแทก สาม สี่ กระดาษทิชชู่ ห้า เทปใส หก เทป เทปกาวสีขุ่นแบบนี้นะครับ แผ่นใหญ่ๆหน่อยนะครับ เอาไว้ปิดลังนะครับ หก เจ็ด มีดที่คุณต้องเอามาไว้ตัดแผ่นรองกันกระแทกนะครับ แปด นี่เลยพระเอกครับผม แปด คือไข่หอยปังนะครับ ที่ ที่เราจะแพ็คส่งลูกค้า จะเป็นหรือ อ่า เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์เป็นไข่หอย เชอรี่ หรือว่าหอยโข่งใต้ก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นไข่หอยปังต้องแพ็คแบบนี้นะครับผม อ่ะ ก็มีแปด แปดชิ้นนะครับ อุปกรณ์นะครับผม อ่ะ มาดูวิธีการแพ็คกันเลยนะครับผม อันนี้ผมก็จะแพ็คส่งลูกค้าเหมือนกันนะครับ เช้านี้มีสั่งมา สิบไข่นะครับผม สิบลัง สิบลังนี่เลยนะครับ สิบลัง สิบลังผมแถมไปสองนะครับ เป็นไข่หอยปังนะครับ ผมหามาเมื่อวานนะ หอยปังไข่หอยปังจากธรรมชาตินะครับ สิบลังแถมสองครับผม ที่การแพ็คของผมคือ หนึ่ง ผมใช้ทิชชู่นะครับ ห่อนะครับผม ใช้ทิชชู่ห่อแล้วก็พันเลยนะครับผม พันเลย นะครับ แบบนี้นะครับผม พันเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม นะ เสร็จเรียบร้อย ใช้ แผ่นรองกันกระแทก นะครับห่ออีกทีหนึ่ง สำคัญเลยนะครับผม ผมอยากให้เพื่อนๆใช้แผ่นรองกันกระแทกเนี่ยให้มัน ให้มันใหญ่หน่อยหนาหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว support ไข่หอยของเราได้ดีมากเลย นะครับผมก็จะพันประมาณนี้นะครับ พันให้มันเป็นเรียวๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมาพับครึ่งกันอีกรอบนะครับผม แบบนี้นะครับ นะ เสร็จเรียบร้อยพับครึ่งลงไปตรงนี้นะครับ ครับผม แบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะ จากนั้นเราใช้ เทปใสครับผม นี่ผู้ช่วยตัวน้อยครับ ฝากเธอก่อน อันนี้เป็น เทปใสชิ้นใหม่ที่ผมยังไม่ทันได้แกะนะครับ มา อ่านี่นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เทปใสนะครับพันเลยนะครับ วิธีการพันก็คือพันพันให้แน่นนะครับ พันให้แน่น หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดนะครับ นะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคเสร็จจากนั้นแล้วก็ ลงลังครับผม ลงลังเรีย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 งนะครับผม เรียงให้เสร็จเรียบร้อย อ่ะสมมติว่าเรา แพ็คไข่หอยเสร็จเรียบร้อยลงลังเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราใช้ เศษหญ้าหรือเศษฟางข้าวนะครับผม ขยี้ขยี้แล้วก็ปิดด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับปิดด้านบนเสร็จก็ปิดกล่องนะครับปิดกล่องเสร็จเรียบร้อยก็ ใส่ ใช้ เทปนะครับ เทปขุ่นนี้นะครับผมปิดอีกรอบหนึ่งนะครับผม แค่นั้นก็เป็นอันจบพิธีการแพ็คไข่หอยปังส่งลูกค้าหรือว่าแพ็คไข่แพ็คไข่หอย โครงใต้หรือว่าหอยเชอรี่ก็ได้นะครับทำแบบนี้ได้ครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ ผมคำตามูลมณีก็มี เรื่องมา แชร์ แค่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ครั้งต่อไปที่ผมจะทำลงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคำตามูลมณี และผู้ช่วยตัวน้อย สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
อ๋อ ฟันเหรอ
อืม
ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ